สวัสดีครับ วันนี้มาตรวจเช็คไฟสำรอง Apple Green ครับ เจ้าของเครื่องบอกว่า ไฟติดติดดับดับๆคล้ายกับโซล่าเซลล์นะครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะครับ ตอนนี้ผมลองกับไฟฟ้าอยู่ ลองชาร์จแบต เดี๋ยวมาลองดูวิธีการปรับตั้งค่าก่อนนะครับ มาดูว่าเครื่องตั้งค่ายังไง เปิดเครื่องให้กดแช่ กดแช่ก็จะติดครับ ก็จะมีเสียงเตือน มาดูวิธีการปรับตั้งค่า ให้กด Enter ค้างไว้ครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปชัดๆ มาดูการปรับตั้งค่าของเครื่อง Apple Green ให้กด Enter แช่ค้างไว้ครับ เครื่องจะขึ้น P0 พอเครื่องขึ้น P0 P0 เป็นการตั้งค่าพื้นฐาน คือค่าที่ตั้งมาจากโรงงาน ให้กด Up จะมาที่ P1 P1 ให้กด Enter ตอนนี้เครื่องตั้งค่าไว้ที่ 03 03 คือใช้ไฟจากแบตเตอรี่เป็นหลัก เมื่อแบตเตอรี่หมดก็จะตัดไปที่ไฟบ้าน 220 โวลต์ ให้กด Up 01 01 คือไฟบ้าน 220 โวลต์เป็นหลัก เมื่อไฟตกหรือไฟดับ ก็จะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ เข้ามาแทนที่เรียกว่าไฟสำรอง เรากด Up อีกที 02 คือโหมดประหยัดพลังงาน 02 เป็นโหมดประหยัดพลังงาน เมื่อโหลดต่ำกว่า 10% เครื่องก็จะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน ตอนนี้เราก็ออกกด Enter มาที่ P2 P1 เครื่องก็จะออกมาที่ P1 แล้วกด Up จะไปที่ P2 P2 เป็นโหมด การ ตั้งค่า การชาร์จแบตเตอรี่เป็นโหมด voltage การตั้งค่า ของแบตเตอรี่ จะชาร์จสูงสุดที่ 29 โวลต์ จะชาร์จสูงสุดที่ 29 โวลต์ กดลง กด down กดลงมา ต่ำสุดจะอยู่ที่ 27.4 ครับ 27.4 โวลต์ ตอนนี้ผมจะกลับไปที่เดิมนะครับ จะตั้งค่าไปที่ 29 โวลต์ กด up ตอนนี้เราก็ออก เราก็กด Enter จะมาที่ P2 ให้กด up up จะไปที่ P3 P3 คือการตั้งค่ากระแสชาร์จของแบตเตอรี่ กด N ให้กด Enter อีกที ตอนนี้เขาตั้งค่าไว้ที่ 100% หมายถึงว่า ชาร์จกระแสเต็มที่ 15 แอมป์ แต่ถ้าเราจะลดก็คือกด down down ปุ่มนี้ครับ เครื่องก็จะลด ลดลงมาที่ ต่ำสุด 20% แต่ผมจะกลับ ไปตั้งค่า สูงสุดที่เดิมนะครับ เพื่อไม่ให้เครื่องผิดปกติ เครื่องก็จะชาร์จแบต ไปที่ 100% 100% คือ 15 แอมป์ให้กด Enter อีกที กด Enter จะมาที่ P3 กด Up ก็จะมาที่ P4 P4 คือตั้งค่าการแจ้งเตือน ถ้าเราไม่ต้องการได้ยินเสียง การแจ้งเตือน ให้กด Off หลังจากนั้นก็ Enter ต้องการบันทึกข้อมูล ให้กด Up เครื่องก็จะมาที่ P0 หลังจากนั้นเราก็ กด Enter 2 ที เครื่องก็จะบันทึกข้อมูล เดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองวัดดู ว่า โวลต์การชาร์จแบต ชาร์จที่กี่โวลต์นะครับ ตอนนี้ผมจะวัด กระแสชาร์จวัดโวลต์ชาร์จ โวลต์ที่ชาร์จ วัดตรงขั้วที่ต่อแบตครับ ตอนนี้ผมจะลองมาวัดไฟ ที่ขั้วแบตเตอรี่ ที่ชาร์จไฟ จะเป็นแบต24 โวลต์เป็นแบต2ก้อน ตอนนี้เครื่อง ชาร์จปกติไหม ตอนนี้ชาร์จจาก ไฟบ้านครับไฟ220 โวลต์ที่ปลั๊ก แล้วเครื่องก็ จะชาร์จ ที่ 26.9 แล้วครับแสดงว่าวงจรไม่เสีย ระบบการชาร์จแบตเตอรี่ไม่เสีย ตอนนี้ผมลองป้อนไฟ 30 โวลต์ แทน โซล่าเซลล์นะครับ30 โวลต์ ก็มาวัด ไฟ ที่ชาร์จออกแบตเตอรี่ไฟชาร์จแบตเตอรี่ <coughs> ได้ประมาณ 27ก็น่าจะไม่เสียครับ ผมมาลองดู ต้องกดแช่นะครับ ไฟออกแล้วครับ ก็ วัดไฟ อินเวอร์เตอร์ไฟออก ไฟอินเวอร์เตอร์ ก็218ออกครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่น่าเสีย เดี๋ยวไปตรวจเช็คระบบ ไฟอินเวอร์เตอร์ ออก แล้วก็ ตรงนี้ไฟออกก็26 โวลต์ 26 โวลต์ก็ออก เดี๋ยวจะลองชาร์จทิ้งไว้ก่อนครับ ดูว่าเป็นเพราะอะไร เครื่องนี้มีปัญหามาก่อนแล้วครับ เสร็จแล้ว เขาก็ไปซื้อ ชุด แบตเตอรี่กับกล่อง charger ซื้อมา เดินต่างหากครับ เอามาต่อเพิ่มต่างหาก แต่ว่าความจริง กล่อง Apple Green ตัวนี้ มี charger ในตัวครับ สามารถใช้ได้เลย ไม่ต้องซื้อกล่องมาเพิ่มก็ได้ ผมไล่สายไฟ ที่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ จะเป็นขั้วบวกครับ ขั้วบวกผิดปกติ ตอนนี้ผมไม่ได้ต่อไฟนะครับ วิธีการไล่สายไฟขาดหรือไม่ขาด ใช้มิเตอร์ตั้งค่าโอห์มปี๊ดครับ จะมีเสียงดังปี๊ด ถ้าหากสายไฟไม่ขาด แต่ถ้าสายไฟขาด จะไม่มีเสียงครับ ก็จะเป็นเส้นนี้ครับ เส้นไฟบวก ไปเข้าเบรกเกอร์ทางเข้าเบรกเกอร์ทางออก ก็ได้ครับ แต่ว่า พอเข้าสายไฟ
มาบังตรงนี้เดี๋ยวจะได้สว่าง
ไม่มีเสียง เป็นเหมือนสายขาดครับ ก็ต้องถอดขั้วออกมาดูครับ ว่าเป็นที่สายไฟหรือว่าเบรกเกอร์เสีย ขั้วไม่ดี เดี๋ยวลองดูครับ ก็วัดดูครับ สายไฟไม่ขาดครับแสดงว่าเบรกเกอร์เสีย จะเป็นที่ เบรกเกอร์ ตัวเบรกเกอร์ไม่เสียครับแต่ว่า ขั้วไหม้ครับขั้วละลาย ทำให้ขั้ว ที่ต่อเข้าสายไฟขั้วเสีย ก็เปลี่ยนเบรกเกอร์ใหม่เลยครับ
ดูก่อน ดูก่อน ใช้ไฟบ้าน
หมายถึงว่าถ้าเกิดไอ้นี่มันดับอย่างเงี้ยเรา พ่วงเป็นใช้ไฟบ้านได้อีกไหมฮันดอก หรือว่ามันเปลือง
แล้วต้องใช้ไฟที่ไหน
ใช้แต่โอ้อันนั้นมันใช้เฉพาะตู้เย็น
เนี่ย
แต่ถ้าอยากจะใช้พัดลมก็ลุงก็เอามาเสียบแบตเอา
ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้พอน่าจะพอนะ
มันตู้เย็นมันแผงของมันต่างหากฮะ
อันนี้ผมว่าไปก่อน เนี่ย มันก็อันนี้ก็ไม่ใช่ได้
เช็คเครื่องแล้วเครื่องไม่เสีย ก็ต้องทำ home service ครับ ไม่งั้นไม่ได้ตังค์ ก็ให้เจ้าของบ้าน ไปซื้ออะไรเองเลยครับ เราก็คิดค่าบริการ เจ้าของบ้านก็ดีใจครับ
ซื้อแล้วเขามาติดตั้งให้
เปล่าซื้อมาแล้วก็มีช่างโซลาร์เซลล์มาติดให้
อ๋อซื้อมาเอง
ไอ้พวกทำงานโซลาร์เซลล์
อ๋อ
เขามาติดให้ต่างหากแต่ไอ้คนนี้ฉันไปซื้อร้านชัยภูมิน่ะ
ซื้อมาเอง
เลยโกลบอลเฮาส์ไปอยู่ขวามือน่ะไว้แยกไฟแดง เมื่อก่อนมันจะอยู่ตรงกลางนะตอนนี้ทำไมมันเลื่อนอ๋ออยู่ไฟฉัน
เนี่ยอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์
เดี๋ยวฉันเปิดไฟดูซิมันใช้ได้ยัง
ครับ
โอ้ยใช้ได้ก็ทิ้งเถอะ
กล่องรุ่นนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์และ charger แล้วก็ไฟสำรองในตัวนะครับ แต่ว่า
ไม่มา
ชุดนี้
โอ้นี่นั่นหรือเปล่า
เขาไปซื้อกล่อง
ปลั๊ก
charger แยกต่างหากแล้วเดินสายไฟ
เอาอันไหน
เนี่ยปลั๊กสองอันนี่โอ้ยังไม่ได้สวมนี่
เดินไปแล้วครับผมก็เลยเอาไว้คงเดิมครับ
อ๋อเนี่ย
ถ้าเราจะไปไหนมาไหนเราปิดไว้ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ถ้าเกิดเราไปต่างจังหวัดอย่างหลายวันอย่างเงี้ยเราดึงตรงไหนลง ดึงคันเอาลง
สองอันเนี่ย
ฮะดึงนี่อย่างเดียว
อันนี้แบต แล้วก็อันนี้
อันนี้อ๋อแค่นั้นเอง
โซลาร์เซลล์
อ๋อก็ปิดไม่ให้แบตมันลง
แล้วก็แบต
อ๋อ
ปิดแบต
มันก็ยังอยู่ของมันเหมือนเดิม
ก็ดึงหมดเนี่ยอันนี้มันจะเข้ากล่องนี้
อืม
นี่
อืม จ้ะ
เอาลงหมด
เอาลงหมดเลย จ้ะไว้อย่างนั้นแหละ <laughs> โอ้สาธุหลาย มาทำให้หูตาสว่างหน่อยเรียบร้อย โอ้ย มาดูตู้เย็นให้ฉันหน่อยสิว่ามันซ่อมได้ไหมซ่อมไม่ได้ก็ทิ้ง
ตัวไหนตัว
ตัวติดกันอยู่